สนับสนุนโดยลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ Elite Holiday ดูแลกันและกัน
ข้างหลังนี่เป็น lake นี่
ใช่สวย
เออเป็นทะเลสาบเลย
มากๆ ที่นี่เป็นวัดที่ได้รับความนิยมอันดับสองของบาหลีนะฮะในเรื่องของความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ความเก่าแก่เขาจัดอันดับสองและที่น่ารักที่สุดคุณผู้ชมครับมองตรงศาลาด้านหลังคุณนิรุตสมัยก่อนมันติดกันนะ
อ๋อ
มันติดกันหมดเลยมันเป็นแผ่นดินหมดเลยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางเปลือกโลกในเรื่องของลาวาเรื่องของภูเขาไฟนั่นนะฮะ
เราไฟระเบิด
น้ำเซาะด้วยมันก็เลยขาดออกจากกันซะ
อันนี้เป็นจุดที่ชมวิวไหม
ใช่จุดชมวิวใช่ต้องถ่ายติดตรงนั้นนี่เลยเป็นจุดเห็นไหมฮะแต่ละคนก็ไปถ่ายกันตรงนี้หมดเลย
หรือว่าถ่ายต้องถ่ายให้ติด อืม อืม
มาวัดอินดูก็จะมีส่วนตรงกลางที่เราชาวไม่ใช่ชาวอินดูจะไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะฮะเพราะว่าจะกันไม่ให้คนอินดูเข้าไปทำทางศาสนาเท่านั้น ผู้ชมเราเดินเล่นที่นี่แบบอารมณ์ดีมากนะเพราะว่ามันอากาศดีแล้วก็บรรยากาศก็ดีมาก
ไหนจุดไหน อากาศดี สบายสบาย ไปไหนอีกพี่เอ๋
เดี๋ยวผมพาคุณนิรุตกับคุณผู้ชมเที่ยวต่อครับเดี๋ยวตามกันไปเที่ยวครับคุณผู้ชม
อ่า ไปกับผมนะครับ ไป
คุณผู้ชมครับเราอยู่หน้าสมบัติล้ำค่าอีกที่หนึ่งของบาหลีฮะนี่คือสามร้อยห้าสิบปีของความเก่าความเก่าของวัดเมงวีนะครับแล้วก็เป็นมรดกโลกครับคุณผู้ชมครับ
วัด อืม
ด้านในสวยงามมากๆมีสามชั้นการเดินเข้าไปครับไปชมมรดกโลกกันครับสามร้อยห้าสิบปีเชิญครับ
ก่อนหน้าเข้ามาจะเห็นมีตุ๊กตาอยู่หน้าวัดอยู่ตลอดแบบบ้านเราก็จะมีสิงห์บ้างมีพญานาคมีอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แต่ที่นี่จะมีเป็นตัวตุ๊กตาพูดง่ายๆคือตัวที่ป้องกันสิ่งที่เลวร้าย
ให้ไม่ให้เข้ามาในนี้
ที่จะเข้ามาอยู่ที่อยู่ในวัดที่อยู่วัดว่าใครที่จะนำสิ่งเลวร้ายมาก็จะถูกสกัดเอาสิ่งเลวร้ายนั้นออกไป
ครับ ครับเรามีสามขั้นครับเราผ่านประตูขั้นที่หนึ่งตั้งสติคิดถึงพระเจ้าเข้าไปขั้นขั้นที่สองเราจะไม่พูดกันแล้วเราคิด ใจเรามุ่งถึงพระเจ้าเลยไปดูด้านในกันดีครับ นี่ไงเรากำลังจะผ่านช่องที่สองประตู
หอ หอต่างๆ
ด้านหน้าเรา
เป็นประตูชั้นที่สอง
โอ้โห
อืมสวยมากๆ
อลังการ เพราะสำคัญสำคัญในศาสนาฮินดูฮะถ้าเป็นวัดใหญ่ๆจริงๆจะมีถึงสิบเอ็ดชั้น
ก็คือเจดีย์
เจดีย์ถึงสิบเอ็ดชั้น
ก็จะมีเทพเหมือนอย่างที่เราเชื่อคือมีเทพแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปแล้วทุกวัดสามารถจะมีสิบเอ็ดชั้นก็ได้แต่ว่าสิบเอ็ดชั้นนั่นคือเทพที่สูงสุดใหญ่สุด
ครับ ผมรู้อย่างเดียวว่าข้างบนเป็นพระอาทิตย์
ก็จะหมายความว่าพระศิวะ
เป็นพระศิวะ ฮะ
นั่นคือยิ่งใหญ่ที่สุดแต่จริง
นี่คือสามร้อยกว่าปีของการบูรณะแล้วก็ดูแลให้เป็นมรดกโลกฮะเราบินจากกรุงเทพมาประมาณสักสี่ชั่วโมงไม่เกิน
อืมอืม
นะฮะแล้วได้รับความสำราญกับขุมทรัพย์อินโดนีเซียแบบนี้
ทำยังไงก็ไม่รู้อะสิ
นั่นนะสิ นี่
Om Swastiastu.
โอ Swastiastu
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hi
Welcome, welcome,
สวัสดีครับ
Hi Hi คุณทอมมี่
welcome to Upala Umala. Please have a seat over here.
โอ้ thank you thank you นี่ ผมก็เรียกว่า Spring Roll ก็คือปอเปี๊ยะทอด ไส้เป็นผักนะครับ
กรอบ กลิ่นที่ได้
ผมกินแล้ว โอเคผ่าน
ผ่าน
สุดยอด ขอบคุณมากเลยครับมาคุณเอ๋ที่ไรของกินก็ต้องพรีเมียมที่อยู่อย่างนี้ก็ต้องเราเรียกว่าพรีเมียมอะไรเงี้ยต้องให้ละห้าดาวแล้ว
อยากให้คุณนิรุตไปพักผ่อนแล้วก็มีความสุขกับห้องพัก
ขอบคุณมากครับพี่เอ๋ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวจะพาผมไปเที่ยวไหนต่อยังไง
เยอะแยะคุณผู้ชมติดตามชมครับ เบรกหน้าจะมีอะไร เดี๋ยวรอชมกันนะครับ